ค่ะ เห็นไหม อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มา เยี่ยมชมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ครับหาดทะเลยาวนะครับ มีเรือออกปลานี่คือ อ่าอ่าวประจวบนะครับ นะครับ เราชาวโนนสูงที่นี่ก็ได้มา อ่าพาคณะลูกหลานแล้วก็ครูบทภาษาอังกฤษมา มากมายสวยๆสาวๆทั้งนั้นครับนะครับครูอะไรบ้างรู้จักชื่อนะเคยจำเคยได้ได้ครับก็มาเยี่ยมมาชมแล้วก็ หนึ่งปีมาพักผ่อนพาลูกหลานมาเที่ยวหนึ่งนะครับมาเที่ยวทั้งหนึ่งครั้ง วันนี้เราจะเดินทางไปที่พัก นะครับบริเวณ ทะเลแถบเนี้ยนะครับเราไปเล่นสกีกัน ไปเล่นเรือแคนูกันนะครับติดตามเราไปเลยนะครับตอนนี้เราจะขึ้นรถนะครับ เกาะหลักรีสอร์ท อ๋อ ที่มองเห็นตรงนี้คือเกาะหลักนะครับที่เขาใช้วัดระดับน้ำทะเลระดับ ระดับปานกลางนะครับ มีรีสอร์ทด้วย พี่แดงเห็นใครถือกับกับกับข้าวมายัง
มาแล้วจ้า
Thank you ตอนนี้เราก็จะไปพักที่ไปพักที่ไหนครับชื่อสถานที่เขาเรียกว่าอะไร
ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสี่ประจวบคีรีขันธ์ครับ
อำ อำเภอ
อำเภอสามร้อยยอด
ไม่ใช่อำเภอเมือง
ไม่ใช่ครับอำเภอสามร้อยยอด
แต่ว่าเป็นของระดับจังหวัด
ของเอ่อศูนย์นี้เป็นรับผิดชอบสี่จังหวัดครับ
ของจังหวัด อ๋อโอเคครับ
จังหวัดสมุทรสสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีประจวบ
เอ่อ อ่าเราจะไปพักที่นั่นศูนย์สาธารณภัยป้องกันของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ครับ
นะครับเราเดินทางกับผู้อำนวยการ ศูนย์เนาะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงครับ
โอเคครับอนาคตอ่าโอเคครับเราไปกันเลยครับครับโอเคครับอ่าขึ้นรถได้แล้วครับ
อนาคตค่ะ Coming soon
เอ๊ะวันนี้เรามากับรถของใครนะ
ของครูบุ๋มค่ะ
เอ่อโรงเรียนอะไรครับ
โนนสูงศรีธานีค่ะ
ใครเจ้าของครับคนไหนครับ
อ๋อ คนนู้นค่ะคน <laughs>
เอา คนขับรถ โอเคครับโชคดีครับ
ผู้จัดการค่ะ